สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองมาฝากทุกคนกัน เพราะในระหว่างที่ตัดคลิปเนี่ยนะครับผมก็ได้ไปเลื่อนหารูปเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผมเป็นรูปของกองทัพโซเวียต ซึ่งผมก็ได้เห็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่านะครับผมเป็นไอเทมที่อยู่กับทหารฝั่งโซเวียตเนี่ยในรูปหลายๆ รูปเลย สิ่งสิ่งนั้นมันคืออะไรกันนะครับผมมันคือเจ้านี่เลยนะครับผมเป็นเหมือนกับผ้ากระสอบที่พาดมาตรงไหล่ของพวกเขา ซึ่งผมก็สงสัยนะว่าเอ๊ะไอ้ผ้าเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมเนี่ยทหารโซเวียตเนี่ยถึงต้องมัดมันไว้ตรงนี้ด้วย ยังไงผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองทายกันมาก่อนได้เลยว่ามันคืออะไรนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ คนที่รู้เนี่ยก็อุบๆกันไว้ก่อนไปทายกันได้เลย ถ้าทายกันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยว่ามันคืออะไรและทำไมทหารถึงต้องเอามันไว้ตรงนั้นนะครับเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยคงจะทายกันถูกนะครับผมว่ามันเนี่ยคือเสื้อโอเวอร์โค้ทนะครับผมหรือว่าเสื้อโค้ทชั้นนอกที่เอาไว้ใส่ในช่วงหน้าหนาวนั่นเอง เรียกได้ว่านะครับผมกองทัพรัสเซียเนี่ยก่อนที่จะเป็นสหภาพโซเวียตด้วยซ้ำตั้งแต่ยุคจักรวรรดิพระเจ้าซาร์เนี่ยทหารเนี่ยนะครับผมก็จะได้รับมอบเสื้อโอเวอร์โค้ทเนี่ยนะครับผมเป็นหนึ่งในไอเทมประจำตัวที่ทหารเนี่ยต้องพกติดตัวไว้ตลอด ซึ่งมันจะแตกต่างจากกองทัพอื่นๆในสมัยนั้นนะครับเพราะอะไรกัน เพราะเจ้าเสื้อโอเวอร์โค้ทเนี่ยกองทัพรัสเซียและกองทัพโซเวียตเนี่ยนะครับผมจะมอบให้กับทหารเนี่ยเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเลยนะครับผมเรียกได้ว่าในสงครามครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดมีการเกณฑ์ทหารเนี่ยนะครับผมกองทัพเนี่ยก็จะแจกไอ้เสื้อโอเวอร์โค้ทเนี่ยครั้งเดียวเท่านั้น เพราะหากหน่วยทหารเนี่ยนะครับผมติดพันอยู่ในสมรภูมิ แล้วเสบียงยุทโธปกรณ์เนี่ยมันเข้าไปไม่ถึงนะครับผมทหารคนนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลนะครับผมเสื้อโอเวอร์โค้ทเนี่ยของตัวเองเนี่ยติดตัวไว้เลย ซึ่งมันจะแตกต่างจากกองทัพของประเทศอื่นๆ กองทัพของประเทศอื่นๆในสมัยนั้นเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดการรบเนี่ยนะครับผมมันยืดเยื้อถึงฤดูหนาวเนี่ยทางกองทัพเนี่ยนะครับผมก็จะแจกนะครับผมเสื้อโอเวอร์โค้ทเสื้อกันหนาวให้กับทหารเป็นช่วงๆไปนะครับแต่สำหรับทหารรัสเซียแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยนะครับผมจะแจกไปครั้งเดียวเลย แล้วคุณก็ต้องดูแลเสื้อกันหนาวอันนั้นเนี่ยให้ดีที่สุดเลยนะครับเพราะเรียกได้ว่าอย่างที่เรารู้กันว่าสภาพอากาศในรัสเซียเนี่ยโอ้โหเวลาหน้าหนาวเนี่ยมันหนาวแบบติดลบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ได้เลย ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อกันหนาวเนี่ยถือเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ต้องมีติดตัวไว้เปรียบเสมือนกับปืนเลยนะครับซึ่งในหน้าร้อนเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์จากเจ้าโอเวอร์โค้ทนี้ได้ ไม่ว่าจะใช้เป็นหมอนใช้เป็นผ้าห่มนะครับผมสำหรับกลางคืนที่มันอาจจะหนาว ใช้เป็นเต็นท์สนามยังได้เลย คือเรียกได้ว่าประโยชน์ของมันเนี่ยครอบคลุมหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ทีนี้เนี่ยเราได้รู้จักไอเทมชิ้นนี้แล้วว่ามันมีความสำคัญยังไงคำถามต่อมาก็คือทำไมเนี่ยนะครับผมเขาถึงต้องพาดติดตัวใส่ไว้แบบนี้ด้วย เหตุผลเนี่ยมีหลักๆอยู่สองข้อนะครับผมนั่นก็คือหนึ่งการพาดใส่ไว้บนไหล่แบบนี้เนี่ยมันง่ายต่อการพกพานั่นเองเวลาที่เราจะไม่ใส่เราไม่ได้ใช้มันเนี่ยเราก็พับนะครับผมแล้วพาดใส่ไว้ตรงบ่าไม่จำเป็นนะครับผมต้องไปใส่ไว้ในกระเป๋าหรือผ้าติดกับกระเป๋าแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเวลาจะพกพาไปไหนเนี่ยมันเลยสะดวกมากๆเลยมีแค่ตัวทหารคนเดียวเนี่ยก็สามารถพกเสื้อโค้ทของตัวเองไปได้กับเหตุผลที่สองเนี่ยนะครับผมในยุคนั้นเนี่ยการรบกันของทหารเนี่ยนอกจากจะใช้ปืนยิงใส่กันแล้วเนี่ยสิ่งสิ่งหนึ่งที่ยังมีบทบาทมากๆเลยเนี่ยมันคือดาบปลายปืนนะครับผมการรบในระยะประชิดเขาเชื่อกันว่าการใช้โอเวอร์โค้ทมาพาดตามแนวลำตัวแบบนี้เนี่ยจะสามารถกันการแทงของ bayonet ได้หรือว่าการการแทงของดาบปลายปืนถ้าการแทงนั้นเนี่ยนะครับผมไม่ได้รุนแรงเกินไปซึ่งผมก็เชื่อว่าในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับผมสมรภูมิในเมืองหลายๆที่เนี่ยมันต้องมีการสู้แบบระยะประชิดกันอยู่แล้วแบบ room by room หรือห้องต่อห้องเนี่ยมันต้องมีทหารจำนวนไม่น้อยเลยนะครับผมที่รอดมาได้เพราะพาดเจ้าโอเวอร์โค้ทไว้ตรงไหล่แบบนี้ก็เรียกได้ว่านะครับผมเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ดูง่ายๆไม่ซับซ้อนอะไรเลยแต่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะจากที่ดูๆมาเนี่ยผมไม่เห็นกองทัพไหนในยุคนั้นน่ะที่จะพาดเจ้าเสื้อโอเวอร์โค้ทแบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นกองทัพเยอรมันกองทัพของสัมพันธมิตรต่างๆนะครับเสื้อโอเวอร์โค้ทเนี่ยก็จะถูกแจกให้เมื่อเข้าสู่หน้าหนาวเท่านั้นซึ่งมันก็มีข้อดีนะตรงที่ว่าทหารเนี่ยจะได้ไม่ต้องเกะกะพกพาพลุงพลังก็เรียกได้ว่าทั้งสองแบบเนี่ยนะครับผมก็มีข้อดีและข้อเสียในตัวนั่นเองท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับจริงๆมันอาจจะมีประโยชน์มากกว่านี้ก็ได้ใครมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับวันนี้ฝากไว้เป็นเรื่องราวสั้นๆเพียงเท่านั้นไปแล้วครับบ๊ายบายครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมสวัสดีครับ